3 วันรู้เรื่องเลยค่ะทุกคนชำโหระพาแบบนี้โตเร็วมากๆ ได้กินไวสำหรับใครที่อยากจะปลูกโหระพาไว้ที่บ้านไว้เก็บกินนะ ไม่ยุ่งยากจ้ะท่านนะคะมาชำโหระพากันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปลูกโหระพานะแล้วไม่ติดหรือว่าปลูกแล้วไม่ได้กินสักทีนะคะเน่าเปื่อยมาทำวิธีนี้นะคะอุปกรณ์นะคะคุณผู้ชมเตรียมเลยก็จะมีขวดพลาสติกค่ะมีกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้นะคะสำลีหรือถ้าใครไม่มีสำลีมีเศษผ้าก็ได้จ้ะง่ายใช่ไหมคะอุปกรณ์แค่นี้เองทำยังไงไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ตัดขวดก่อนนะคะกะกะเอา ตัดออกมาแล้วให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ไปตัดกิ่งพันธุ์ค่ะ ประมาณ 2-3 ข้อตา ได้แล้วก็ลิใบออกให้เหลือแต่ยอด เสร็จแล้วเราก็ใช้สำลีนะคะห่อประมาณนี้เลย แล้วก็นำลงขวดให้พ้นปากขวดนะคะ สักประมาณ 2-3 เซน เติมน้ำลงไปให้ถึงขอบปากขวด โดนสำลีเลยนะคะ จะได้ดูดน้ำต้นจะได้ชุ่มชื้นตลอดค่ะ เสร็จแล้วจ้าวางไว้ในที่ร่ม 3 วันรากเล็กๆ ก็จะเริ่มโผล่ให้เห็นแล้วจ้าทุกคน ประมาณ 7-10 วันรากก็จะเยอะมากขึ้นและยาวมากขึ้น เราสามารถนำไปปลูกได้เลย หรือว่าใครจะปลูกในน้ำต่อเลยก็ได้นะคะ ให้ปุ๋ยทางน้ำได้เลย แต่ควรเปลี่ยนภาชนะให้ใหญ่มากขึ้นนะ เพราะว่าลำต้นเขาจะสูงแล้วก็เป็นพุ่มค่ะทำวิธีนี้ง่ายได้กินไว เพื่อนๆลองทำกันดูนะ